หลังจากการแสดงของภาควิชาวารสารศาสตร์เสร็จสิ้น นายกิตติพจน์ แนวบรรทัด ได้พูดคุยกับผู้ที่มีส่วนร่วมในการทำงานของภาควิชาในครั้งนี้ รวมถึงประเด็นเกี่ยวกับการลาออกจากตำแหน่ง ณ ห้อง A3403 อาคารไดมอนด์ฮอลล์ และได้แต่งตั้งประธานคนใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทน นายชิติพัฒน์ พันเพียง ผู้ที่มารับตำแหน่งประธานคนต่อไป ได้กล่าวถึงเหตุผลที่ได้รับเลือกว่า เพราะตนเองคลุกคลีเกี่ยวกับการทำงานของภาค และได้รับความไว้วางใจจากทุกๆฝ่าย จึงคิดว่าสามารถมาเป็นผู้นำของภาคได้ แต่ก็รู้สึกกดดัน เพราะเดิมดูแลในส่วนของการแสดง แต่ตอนนี้ต้องดูแลทั้งภาค ซึ่งนายกิตติพจน์ แนวบรรทัด ได้เปิดเผยถึงสาเหตุของการลาออกครั้งนี้ว่า เป็นเรื่องของเวลาในการทำงาน รวมไปถึงการแบ่งงานที่ไม่สามารถทำได้ทั่วถึง
เรื่องของเวลาที่แบบมี ภาระบางอย่างที่เราต้องทำอีกเลยแบบกลัวว่าเวลามันจะเข้ามาให้แบบรุ่นน้องแบ่งงานกันมันไม่ทั่วถึงก็เลยอยากให้คนที่แบบ ทั่วถึงดีกว่าให้งานมันเดินได้เร็วกว่าก็จากการที่พูดคุยกับคนในภาคกันก็มีความเห็นว่าแบบเขาว่าเหมาะสมมากกว่าเพราะว่าจากงานที่ผ่านมางานนิเทศสัมพันธ์ตัวเนี้ยไอเป็นตัวงาน present ภาคเนี้ยเราก็ปล่อยให้เขาทำตลอดทุกอย่างซึ่งงานมันก็ออกมาค่อนข้างโอเคครับเลยมีเหตุผลให้เลือกเขาขึ้นมาเป็นประธาน
เบื้องต้น ประธานคนใหม่ได้วางแผนงานกิจกรรมที่เกิดขึ้น โดยภาควิชาวารสารศาสตร์จะต้องเข้าร่วมงานทุกอย่าง และงานแรกที่กำลังจะถึงหลังจากรับตำแหน่งคืองานกีฬา บียูสปอร์ตเดย์ ศรินยา กุศร ถ่ายภาพ ธนกฤษ คงชูญาติ รายงาน